ครับคลิปนี้ของเพจหลอมใจใส่ไว้ในองค์พระเนี่ย ก็จะมาอธิบาย มาเล่าสู่กันฟังในเรื่องเกี่ยวกับ พระนาคปรก นะครับ ซึ่งเป็นพระประจำวันเสาร์ ซึ่ง พระนาคปรกองค์นี้เนี่ย ได้มีการอนุเคราะห์ ท่านอาจารย์ นะฮะ ได้รจนาพระนามให้เป็นพระนาคปรกสุวรรณคุณ นะครับ ก็ไม่ได้มีเจตนาส่งเสริมการขายใดๆนะครับ เพียงต้องการชี้นำรูปทรง ที่ตนเองออกแบบ และสร้างไว้สำหรับ ทำบุญถวายพระ และประกอบกับการศึกษาเรื่องเริ่มยามต่างๆนะฮะด้วยมารยาททางเจตนาในการศึกษาค้นคว้าเนี่ย สำหรับวัตถุประสงค์ที่จะนำพุทธศิลป์เนี่ย นะฮะเข้ากล่อมเกลาจิตใจและตั้งมั่นให้สัจจะ ตนเองนั้นเนี่ยบริบูรณ์เป็นสำคัญ นะฮะ อาจเป็นโอกาสที่ตนเองเนี่ยได้เคยปฏิบัติงานทางด้านการทำงานด้านประติมากรรมมาก่อนเนี่ยเคยทำงานประติมากรรมใหญ่ๆมาเนี่ย นะครับก็จะมีกระบวนการในการจำลองแบบขนาดเล็ก มากมาย นะครับมีการทำต้นแบบเพื่อขยายสเกล เพื่อที่จะ ขยายจากชิ้นเล็กไปเป็นสัดส่วนใหญ่ต่างๆพอนานวันเข้าก็มี ผลงานที่เป็นต้นแบบขยายสเกลเนี่ยมากมาย นะครับก็เลยถือโอกาสเนี่ย นำมา เป็นพระพุทธรูป นะครับสำหรับทำกุศลต่อไป นะครับ หลากหลายครั้งนะครับก็มีผู้ที่ ได้เข้ามารับคำปรึกษาเนี่ยมาขอเช่าบูชาไปทำบุญก็แล้วแต่จังหวะนะครับแล้วแต่จังหวะการอนุเคราะห์ นะครับแต่ไม่ได้มีเจตนาทำการค้าธุรกิจ เน้นการให้ความรู้และการให้คำปรึกษาทางโหราศาสตร์มากกว่า นะครับก็แล้วแต่วาระโอกาสนะครับ ในการอนุเคราะห์ต่างๆสำหรับทำกุศลที่พิเศษพิเศษจริงๆนะก็แล้วแต่ ก็ลองปรึกษาและสอบถามกันมาคุยกันเพราะพระเนี่ยที่ทำขึ้นมาทุกองค์เนี่ย จะผูกฤกษ์ยามไว้ นะครับจะไม่ได้แบบ อยู่ๆก็หล่อขึ้นมาหรือทำขึ้นมา จะให้ให้เกียรติในรูปแบบที่จะค่อนข้างมี น้ำหนักไปทางมารยาทของการที่ ประกอบฤกษ์ยามขึ้นมานะครับเพราะถือว่าเป็น เป็นรูปทรงมงคลนะครับเป็น สิ่งที่เราจะ ต้องให้ความเคารพบูชาไปเราก็ทำให้ดีๆตั้งใจดีๆ นะครับพระนาคสุวรรณคุณเนี่ยถูกออกแบบมาเนี่ยมีเก้าเศียร นะครับปกติแล้วพระนาคเนี่ยจะมีเจ็ดเศียร ก็ความแตกต่างก็เมื่ออดีตเนี่ยก็มีนาคเจ็ดเศียรเป็น เป็น ก็เรียกว่าเป็นมาตรฐานหรือว่าเป็นปกติอยู่แล้วนะครับมีพระนามของ เศียรนาคต่างๆพญามุจรินพญานาคินพญานาคาตามลำดับขั้นไป นะครับความแตกต่างของเจ็ดเศียรกับเก้าเศียรเนี่ย ก็เป็นเรื่องของเจตนาของบุคคลที่จะ รับเอาไว้สำหรับที่จะประกอบกิจกรรมทางการกุศลหรือจะสถิตไว้สำหรับบูชาก็แล้วแต่เจตนา นะครับบางท่านเนี่ยบูชาเก้าเศียรก็เนื่องจากว่าไปพบ ท่านผู้พยากรณ์มานะครับใช้รหัสทางดวงดาวเป็นเลขเก้าเพื่อที่จะมากระตุ้นให้เกิดแนวความคิดต่างๆหรือแรงดลใจต่างๆก็แล้วแต่เจตนารมณ์ บางท่านใช้เจ็ดเศียรอารัธนาเจ็ดเศียรไว้ก็แล้วแต่รหัสของ <coughs> ขอประทานโทษรหัสของดวงดาวนั้นเนี่ยมาลงล็อกที่ดาวเสาร์ นะครับก็แล้วแต่คนเนี่ยนะฮะที่จะถือกันว่าจะเอาเจ็ดเศียรหรือเก้าเศียรก็แล้วแต่อุดมคติแล้วแต่เจตนา นะครับบางท่านก็มีเจตนาที่จะ ให้เข้ากับรหัสทางทักษา ว่าทักษาดาวนั้นเนี่ยจรมาอยู่ในจังหวะอะไร ดาวพระเสาร์จรมาเป็น สีเป็นเดชเป็นมนตรีเป็นกาลีหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ นะครับก็ขึ้นอยู่กับ ความต้องการหรืออุดมคตินั้นต่อไป นะครับเนื่องจากเจตนาในการทำบุญ นะครับก็ อาจจะมีท่านพยากรณ์แนะนำมาก็แล้วแต่ นะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วนะฮะการทำบุญเนี่ย ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำพระพุทธรูปสำหรับการทำบุญแก้ดวงอะไร คือมันแก้ แก้ได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตรงประเด็นของเจตนาที่ทำทำพระพุทธรูปมาเท่าไหร่ นะครับเพราะโดยส่วนตัวแล้วนะฮะก็คือการที่มีปัญหาในใจก็ต้องใช้ใจแก้นะครับไม่ใช่ใช้ วัตถุสิ่งของมาแก้ อาจจะแก้ได้บ้างแต่ว่ามันก็ ไม่เสถียร นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ เจตนาของแต่ละท่าน นะครับ ส่วนตัวแล้วหล่อพระ พระสุวรรณคุณขึ้นมาก็เพื่อเป็นกุศล เนื่องในวาระครบรอบวัน เสียชีวิตของคุณแม่ผมเอง นะครับก็เลยแต่งพระขึ้นมาทำบุญ นะครับเพื่ออุทิศเป็นกุศลให้ คุณแม่กับคุณพ่อ นะครับครบรอบวันแก่เสียชีวิต นะครับก็มีหลายท่านที่สนิทกันชอบสะสมก็หล่อเพื่อๆกัน นะครับแต่ก็ไม่ได้เน้นเรื่องการค้าขายอะไรทั้งหมด นะครับเน้นเรื่องการหล่อมาแล้วก็ผูกเลิก เลิกยามที่เป็นมงคลเลิกยามที่ดี นะครับเพื่อให้เป็น วัตถุมงคล ตามเจตนารมณ์ในจุดที่สถิตไว้ให้เป็นมงคลณที่ที่นั้น นะฮะโดยเจตนาก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นของปาฏิหาริย์หรือว่าของอิทธิฤทธิ์อะไร นะครับเป็นเพียงแต่ สัญลักษณ์ที่ บ่งชี้ถึงสัจจะ หรือว่าคำอธิษฐานที่เราตั้งมั่นเอาไว้เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่า เราเองมีความตั้งใจอะไรอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไป เพียรคิดออกนอกทางซะจนทำให้เราเนี่ย นะครับหลงทางไป นะครับการแทนค่าพระนาคปกเนี่ยก็ ในทางการพยากรณ์หรือการให้คำปรึกษาทางด้านโหราศาสตร์เนี่ย นะครับหรือในองค์ประกอบของความรู้ทางโหราศาสตร์เนี่ยพระนาคปรกเนี่ยก็แทนค่าด้วยดาวเสาร์ นะครับดาวพระเสาร์ที่มีเลขเจ็ด เป็น สัญลักษณ์ นะครับ โดยส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาไปในทางอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เท่าไหร่ แต่มีความตั้งใจในการถวายพระพุทธรูปเพื่อเป็นการตั้งสัจจะอธิษฐานมากกว่า นะครับเพราะคำอธิษฐานเนี่ย เมื่อมีประกอบด้วยการเป็นหลักพยานเนี่ยโดยมีพระพุทธรูปเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีความตั้งมั่น นะครับมีหลักยึด นะครับการทำบุญที่ต้องมีพระสงฆ์ร่วมประกอบพิธีเนี่ย ก็เป็นการอุทิศให้แด่ผู้ที่ประสงค์หลากหลายก็เป็นเหมือนการถวายของต่างๆแหละครับ อาจจะมีพิเศษคือตรงที่มีพระพุทธรูปเข้ามาเป็นหลักประธานในการทำกุศลของนั้นๆในการทำกุศลหรือถวายของนั้นๆนั่นเองนะครับซึ่งมักจะจบลงด้วยการกรวดน้ำหรือว่าการ ให้พรของพระสงฆ์ต่างๆนะครับ เหมือนกับการที่เรา ทำบุญต่างๆนะครับก็จะมีเรื่อง การอุทิศกุศลต่างๆมีการกรวดน้ำมีการให้พร มีการตั้งมั่นอะไรต่างๆนะครับสำหรับผมเองก็เจตนาต้องการให้คำอธิษฐานเนี่ย มีความหนักแน่นขึ้น และเหมือนเป็นการกล่าวสัจจะตั้งมั่นในวัตถุประสงค์นั้นๆน่ะ เพื่อให้สำเร็จผลซึ่งเหมือนเป็น เป็นสัจจะมากกว่านะครับ ซึ่งสังเกตทุกๆการอุทิศเนี่ย ก็จะมีรูปแบบแตกต่างกัน นะครับบางท่านไปทำก็ด้วยความมุ่งหวังแตกต่างกัน บางท่านไปทำก็เพื่อจะหวังให้สำลิดผลต่างๆนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย เน้นในเรื่องของการตั้งมั่นในคำอธิษฐาน อธิษฐานอะไรอธิษฐานอย่างไรก็เพื่อที่จะ มุ่งมั่น <coughs> ให้เจตนานั้นสำลิดผลกับตัวตนที่มีความตั้งใจมากกว่า นะครับ ก็ไม่ได้จะไปคิดถึง ในเรื่องเร้นลับหรืออะไรมากมาย นะครับ ก็อย่างที่ ตามรูปทรงที่ท่านได้เห็นนะครับ ก็เป็นพระนาคปกสุวรรณคุณ ก็ขอให้ท่านท่านพิจารณาด้วยความสบายตาสบายใจ หาคุณค่าเรื่องราวจากรูปทรงองค์พระกันดีกว่า นะครับเพราะว่าการที่ออกแบบพระพุทธรูปมาเนี่ยก็ย่อมมีรูปแบบของ องค์ประกอบทางศิลปะต่างๆมีเรื่องราวอยู่ใน เศียรพญานาคมี รูปทรงที่ทำให้เกิด ความสุนทรียภาพหรือรูปทรงที่ชวนคิดชวนมองต่างๆ ชวนหาเรื่องราวในรูปแบบที่ทำให้ ดลให้ความคิดต่างๆนั้นเกิดขึ้นกับผู้พบเห็น นะครับเพราะว่าการออกแบบมันก็ต้องมีวัตถุประสงค์อย่างนี้นะฮะก็คือผู้พบเห็น แล้วก็รูปทรงแล้วก็ เจตนารมณ์ นะครับบางท่านเนี่ยนะก็ไป หานักพยากรณ์ต่างๆนะฮะก็พยายามที่จะ พาดพิงเข้ามาถึงในเรื่องของการถวายพระเพื่อให้ได้สะเดาะเคราะห์หรืออะไรแต่โดยส่วนตัวไม่ได้มีเจตนาที่จะสร้างพระมาสำหรับสะเดาะเคราะห์กรรมต่างๆนะฮะ มันไม่ได้ นะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยทำรูปทรงสวยงามมาเพื่อความทรงจำ แล้วก็เพื่อเป็นการตั้งสัจจะนะครับ การ ยึดมั่นใน คำสัญญาตนเองนะว่าจะเป็นการตั้งมั่นทำสิ่งดีงามต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็น คลิปเกริ่นนำซึ่งถ้าพูดไปในรายละเอียดเกี่ยวกับดวงดาวเนี่ยก็จะยาวมาก เพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตก่อนนะครับว่าเดี๋ยว เดี๋ยวได้ติดตามกัน คลิปต่อไป ซึ่งก็อยู่อยู่ในหัวข้อของพระนาคปรกนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เนี่ย ก็ ขออนุญาตนะฮะนำเสนอตัวเองเพื่อที่จะนำพระพุทธรูปที่เป็นผลงานส่วนตัวเนี่ยนะครับจากอาชีพเดิม ที่เป็นปฏิมากร แล้วก็ด้วยความเป็นครูสอนศิลปะ นะครับแล้วก็มี ความตั้งมั่น นะครับในการศึกษาโหราศาสตร์ ในการที่หยิบยกเอาความรู้ นะครับที่มีความสัมพันธ์กันกับศิลปะที่เป็นพุทธศิลป์เนี่ย เข้ามาทำให้เกิด อองค์ประกอบทางทางความคิด ที่จะมีประโยชน์ต่อท่านทั้งหลายก็ขอท่านทั้งหลายได้ลองพิจารณาดู นะครับก็กราบขอบพระคุณครับท่านที่ได้เข้ามา รับชมรับฟังตรงนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ออกตัวด้วยพระนาคปรกสุวรรณคุณ นะครับกราบขอบพระคุณอีกครั้งครับครับสวัสดีครับ